สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้สิปรวรรตสิพาพี่น้องมาเบิ่ง คอกหมูขุนอีกคอกหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่จากห่างกันกะบ่ไกลนะครับ นี่ครับคอกเก่า ตัวนี้จะเป็นคอกใหม่เพิ่งสร้างนะครับ แต่ว่ากำลังจะขึ้นกำแพงนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นคอกขุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามห้องนะครับ พี่น้องครับ มีหนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ละห้องจะมีความกว้าง กว้างคูณยาวก็จะประมาณ คอกนี้ก็จะเป็นคอก 4 คูณ 4 นะครับ กว้าง 4 ยาว 4 แต่ว่าคอกนี้ผมจะบ่เฮ็ดยื่นออกไปนะครับ บ่ยื่นออกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น นี่ครับ ตรงนี้จะเอามาเสมอเสานะครับ ตรงนี้จะเป็นรางน้ำนะครับ พี่น้องครับ ยาวไปฮอดพุ้นครับ แต่กำลังก่อนะครับ ได้สองกำแพงนะครับ ได้สองฝั่ง จะเอาขึ้นอีกหนึ่งก้อนนะครับ จะเป็นสี่ก้อน จะบ่เอาสูงแฮงนะครับ ส่ำตัวเก่าเลยครับ แต่ว่าเฮ็ดไปมื้อละ ทีละเล็กละน้อยนะครับ มื้อว่างนะครับ พี่น้องครับ มื้อว่างค่อยเติมไปเรื่อยๆ เน้นเฮ็ดเองนะครับ ผมก็เป็นช่างมือสมัครเล่นครับ แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ เพื่อที่จะรองรับหมูขุนในโอกาสหน้านะครับ เพื่อได้ลงขุนอีกนะครับ เพราะว่าคอกฝั่งพุ้นก็เต็มแล้วนะครับ ก็จะเอาออกมาไว้ฝั่งพี้นะครับ ความยาวของห้องรวมกันแล้วก็สิจะประมาณ 12 เมตรนะครับ 4 3 12 นะครับ ความลึกก็จะอยู่ 4 เมตรนะครับ บรรจุได้ประมาณ 12 ขุนครั้งละ 12 ตัวนะครับ จะประมาณนี้ครับ เฮ็ดเองครับ บ่ต้องจ้างช่างครับ นี่เฮาก็ได้ขุดคานไว้แล้วนะครับ ขุดคานเรียบร้อย ยังแต่ด้านหน้านะครับ เทไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตรงโครงหลังคาผมก็ได้เฮ็ดเองนะครับ พี่น้องครับ เพื่อประหยัดค่าช่าง เฮ็ดไปตอนเวลาว่างนะครับ น้ำเสียก็จะลงจากตรงนั้นเป็นรางน้ำเนาะครับ น้ำเสียก็จะลงมานี่นะครับ ลงไปนี่ ลงไปบ่อนะครับ ตรงนั้นจะมีบ่อ เพราะว่าไอ้คอกเก่าเฮาก็จะไปลงบ่อเดียวกันนะครับ ผมก็จะเฮ็ดรางน้ำลงมานี่ แล้วก็ใส่ท่อลงไปหั่นครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ พี่น้องครับ ตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับคอกหมู สำหรับพี่น้องกำลังจะเฮ็ดคอกหมูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ คือถ้าเป็นหลังคาเพิงหมาแหงนครับ ก็จะใช้ทุนบ่หลายนะครับ บ่คือทรงจั่ว ทรงจั่วก็จะใช้ทุนหลายกว่าทรงเพิงหมาแหงนแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ต่อ แล้วก็จะมีหลบนะครับ เพิงหมาแหงนจะเฮ็ดประหยัดต้นทุนกว่า แล้วก็จะเฮ็ดง่ายกว่านะครับ เร็ว แล้วเร็วนะครับ แต่สำหรับของผมนี่จะใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ เพราะว่าไม้มันหายากนะครับ ถ้าพี่น้องมีไม้ยูคาก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ ไม้ยูคานี่ก็ทนคือกัน ถ้าบ่ให้ถืกฝนนะครับ โดยปกติแล้วก็หลังคา ถ้าบ่รั่วมันก็บ่น่าจะเปียกฝนนะครับ นี่เลยครับ สามห้อง ก็น่าจะบรรจุได้เกือบ 40 ตัวนะครับ ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าว่าผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอิหยังต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ